สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการชั่วโมงทำกินค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบกับดิฉันสิริมาทรงกินค่ะ
และดิฉันพิมพิมลปัญญานะนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจที่ชะลอตัวแล้วก็วันนี้ค่ะโรงเรียนหลายๆแห่งก็เปิดภาคเรียนกันเรียบร้อยแล้ว เจ้าของโรงรับจำนำบางแห่งก็บอกว่าส่งผลให้มีคนที่มาใช้บริการโรงรับจำนำเพิ่มขึ้นร้อยละสิบห้าโดยเฉพาะกลุ่มผู้ปกครองค่ะ ประชาชนหลายรายได้เข้าใช้บริการโรงรับจำนำเพิ่มขึ้นช่วงนี้นะคะ เพราะว่าบุตรหลานเปิดเรียนภาคเรียนที่สองแล้ว เพราะฉะนั้นต้องมีเงินไว้ใช้สำหรับการซื้อชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนค่ะ ผู้ปกครองบางคนก็บอกว่าถึงแม้ค่าใช้จ่ายในภาคเรียนที่สองจะน้อยกว่าภาคเรียนแรก แต่ว่าจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวก็ทำให้รายได้ไม่เพียงพอต้องพึ่งพาโรงรับจำนำนี่แหละค่ะ
ไป ใช้ธุระเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะค่ะมีลูกสี่คน
ไปสำรองใช้ จะเสียเอ่อค่าซื้อชุดนักเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเตรียมเยอะไหมคะในช่วง
ก็ช่วงนี้เปิดเทอมที่สองก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ
ผู้บริหารโรงรับจำนำย่านรังสิตก็บอกว่าช่วงนี้มีผู้ใช้บริการโรงรับจำนำเพิ่มขึ้น แต่ว่าส่วนใหญ่นำไปใช้เพื่อการศึกษาของบุตรหลานสำหรับในช่วงเปิดเรียนนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็ไปลงทุนค้าขายค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเทอมหนึ่งนี้จะมีคนเข้ามาใช้บริการมากกว่าเทอมสองแต่ถ้าเราเทียบเทอมสองของปีนี้กับเทอมสองของปีที่แล้วเนี่ยครับจะมีการเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในแง่ของจำนวนเงินและก็จำนวนรายก็จะใกล้เคียงกันที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ลูกค้าที่มาใช้บริการเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มผู้ปกครอง รวมถึงประชาชนทั่วไปที่ต้องการใช้เงินในชีวิตประจำ ส่วนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการนำเงินไปลงทุน ก็มีการคิดอัตราดอกเบี้ยที่ร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือน ทรัพย์สินที่นำมาจำนำส่วนใหญ่เป็นทองคำนะคะ รองลงมาก็เป็นเพชร นาฬิกา สินค้าแบรนด์ รวมทั้งสินค้า ไอ ที ค่ะ บริษัทได้เตรียมวงเงินไว้รองรับลูกค้า หนึ่งพัน ล้านบาทให้เพียงพอกับความต้องการ นอกจากนี้ยังเปิดรับจำนำทรัพย์ที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นช้อนทองคำ เงินพดด้วง เครื่องเงิน กระเป๋าย่านลิเภา ให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงแหล่งเงินได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ